อ่ะ วันนี้ไอซ์มาใน
ครับ
character ไหนวันเนี้ยเราเป็นไอซ์จริงๆหรือว่ายัง keep character จากเรื่องไหนอยู่
วันนี้เป็นไอซ์จริงๆครับ
เออ
ครับผม
ไอซ์จริงๆเป็นยังไงพี่อยากรู้
ก็ สบายสบายครับ
ตรงกลางทะลุ
ครับผมสบายสบายมาก
เออเพราะหลายคนบอกว่าเราเล่นเรื่องไหนเราจะต้อง keep character เรื่องนั้นจนต้องปรับเปลี่ยนร่างกายนู่นนี่นั่นแต่พอวันนี้มันเป็นไอซ์จริงๆ มันยังไงลูก
ก็ปกติครับคือปกติเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าพอผมแสดงเนี่ยผมก็จะเหมือนกับมีการเปลี่ยนลุคมีการเปลี่ยนลุคมีการปรับลุคอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างล่าสุดสงครามส่งด่วนเนี่ยก็ปรับลุคมีคิ้วแทนกกหูแทนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอนี้ตอนนี้ซีรีส์จบแล้วเราก็ได้เหมือนค่อยๆปรับตัวเองกลับมาเป็นลุคปกติครับ
อ่ะ อย่างเวลาเล่นมันต้องปรับลุคอย่างเงี้ยมันมีผลต่อร่างกายเราไหมอ่ะเพราะอย่างคนหลายคนมองว่าการแสดงไม่จำเป็นจะต้องแบบปรับเปลี่ยนตัวเองของอะไรเงี้ยอย่างแต่ไอซ์เป็นอย่างเงี้ย
มีครับมีครับช่วงแรกก็มีครับแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้ว่าเรามีนักโภชนาการที่มาดูแลเรื่องการลดน้ำหนักอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็มีลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยได้ลดน้ำหนักครับผมก็มีครับ
อ่ะต่อไปกันมันต้องทำตัวเองยังไงเพื่อแล้วมันมีผลต่อร่างกายสุขภาพเราไหมอะไรลูก
ตอนนี้พอเราดูแลดีก็ไม่ได้มีมากครับเพราะว่าผมก็ออกกำลังกายแทนเป็น cardio อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยทำให้เวลาลดน้ำหนักลงมามันก็จะเป็นแบบสุขภาพดีครับ
อ่ะ อ่ะแต่พอปรับเปลี่ยนลุค มันช่วย in character มากแค่ไหน
ช่วยครับเพราะว่าเวลาตื่นมามองกระจกเราก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนตัวละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนรูปร่างเราผิวเราก็เปลี่ยนไปครับแล้วยิ่งมีทีม costume ที่ดีช่วยด้วยเนี่ยมันก็ช่วยให้อินง่ายขึ้นครับ
อืม แต่เราก็คือดูแลตัวเองปกติเลยใช่ไหมงั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มันมีระยะเวลาไหมพอถ่ายจบปุ๊บต้องกลับมาเป็นไอซ์สื่อ
แล้วแต่เลยครับมันก็แล้วแต่เรื่องครับอย่างเรื่องนี้ผมก็อินมากเพราะว่าผมก็ถ่ายทำแบบ เกิน ทั้งเตรียมตัวด้วยถ่ายทำด้วยก็เกินแบบ8เดือนได้ครับก็
อืม
มันก็ต้องมีเวลาในการที่เราค่อยๆจูนตัวละครออกเพราะตัวละครเขาเป็นคนแบบเหมือนกับว่า
อืม
ดุดุเดือดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนตัวละครเขาเป็นคนแบบ กล้าทำกล้าลุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนแบบ soft ๆหน่อยแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับใช้เวลาประมาณแบบหลายเดือนอยู่ครับกว่าจะกลับมา
อืม แต่มันไม่มันจะมีความเป็นตัวเองอยู่ใช่ไหมลูกหรือยังไง
มีครับผมว่าทุกครั้งที่ผมแสดงเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยเราก็จะโตไปกับตัวละครอะได้ประสบการณ์ที่ตัวละครใช้แล้วก็เหมือนได้อินกับเขาแล้วก็มีความรู้สึกที่เราโตขึ้นเติบโตไปกับเขาทุกๆตัวละครที่แสดงนั่นแหละครับก็พยายามดึงสิ่งที่อยากจะเอามาพัฒนาตัวเองอันไหนที่รู้สึกว่าเอออันนี้ไม่เหมาะกับเราเราก็จะเหมือนพยายามเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพี่พูดถึงในแง่ของการแสดงในแง่ของ art ศาสตร์ตรงเนี้ยมันโอเคไหมกับการที่ต้องปรับเปลี่ยนไปเพื่อที่จะ
ถ้าเพื่องานผมว่าโอเคนะครับถ้าเกิดใช้เป็นผมว่ามันก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมอะก็จะเป็นคนที่ใช้
สำหรับไอรู้สึกยังไง อืม
หลากหลายวิธีมากในการแสดงแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าก็สนุกกับการใช้หลายวิธีลองทำเต็มที่กับงานที่เราทำคือผมอยากให้
อ่าอ่า
ทำงานแล้วเต็มที่แล้วงานออกมาดีอะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าแบบพอเราเต็มที่แล้วคนดูอย่างวันนี้ซีรีส์สงครามส่งด่วนก็แบบ คนดูชื่นชอบกันเยอะมากแล้วก็
อ่าอ่า
เขาก็เรียกผมว่าสันติอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาก็อินไปกับเรา
ใช่เขาก็อินไปกับตัวละครที่เล่นปรับลุคไปอย่างผมไป
อ่า
แบบว่าเหมือนกับว่าผมไปวิ่งอย่างเงี้ยครับเด็กๆผู้ชายแบบ10
อ่า
ขวบอะไรเงี้ยเล่นเล่นบอลเขาก็เห็นหน้าผมแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า
สันติ
พี่หน้าเหมือนพี่สันติเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อ่า
เออ
เหมือน look ผมกับ look
กับเรื่อง
สันติ
สันติเนี่ยเขารู้แต่ว่าผมอ่ะ
สันติ
look ตัวเองไปตอนนี้ไปวิ่งอะไรเขาบอกว่า
อ่าอ่า
พี่สันติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ดี
อ่าแล้วมีคนจำได้ไหมว่าเราคือไอซ์ซึ
ส่วนมากจะเรียกเป็นตอนนี้เรียกเป็นสันติ
เรื่องเป็นสันติโอเค
จะมีคนที่จำได้เป็นพวกเป็นแฟนคลับที่เขาติดตามผลงานมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนว่าผมไปทานพวกแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับพวกแบบว่า คุณป้าคุณพี่คุณป้าที่เขาเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาก็จะมารู้จักผมจากซีรีส์เรื่องนี้ก็มี
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่ามันทำให้เขานึกถึงตอนที่เขามาเป็นหัวแถวใหม่ๆมาเปิดร้านใหม่ๆ
อืม อ๋
อ๋อ
เขาบอกเขาไม่เคยดูซีรีส์เลยแล้วเขามาเขาทนกระแสไม่ไหว
อ
อ่า
เขาเลยไปให้
เออ
ให้ลูกหลาน
หลานเขาว่าโหลดมาโหลดแอปพลิเคชันมาโหลด
เปิดให้ดู
Netflix มาสมัคร
สมัคร
Netflix มาให้เปิดดูแล้วเขาดู3-4 รอบเขาก็แบบชอบผมมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออเราทุ่มเทกับงานมันแบบตอนนี้มันเป็นงานที่ทุกคนได้ดูกันแล้วก็เหมือนเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูผมก็รู้สึกว่าเออเรา
อ่า อ่า
happy มากครับ
เนี่ยผลงานที่ไอเล่นคือมันดังมาจากผลงานทั้งนั้นเลยอะมีคนจำได้ไหมว่าเป็นไอซ์ซึหรือส่วนมากเขาจะเรียกแค่ชื่อตามซีรีส์ตามละครตรงนั้นหรือว่าไง
ผมว่าก็ในช่วงที่ character on เนี่ยเขาก็จะเรียกในเรื่องนั้นอย่างเงี้ยครับก็จะมีครับอย่างตอนแรกผมเล่นเรื่องแรกก็จะเรียกผมน้องปุ้นเป็นเรื่องกัสโซฮักอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมาเริ่มมีที่จำก็จะมีตัวละครชื่ออู๊ดอย่างเงี้ย
ซีรีส์แต่ละเรื่อง อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า
เล่นแบบ One for the Road อย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็มีคุณทูดีลิทแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นพี่สันติ
เออแต่ไม่มีใครเรียกไอซ์ซึ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบ
เพราะไอ
ก็ช่วงนั้นก็จะไม่มี
ไอ้ศึก ไม่มี
ช่วงนั้นใช่ครับ
คือไอซ์ซึไอคนที่รู้จักชื่อไอซ์ซึจริงๆก็คือรู้ว่าเป็นแฟนเอแคร์เท่านั้น ใช่ไหมรู้แค่นั้นอย่างเดียว
พี่เอคาคือตอนผมเจองานล่าสุดก็น่ารักพี่เขาน่ารักมากครับก็แบบเออก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
AI เนาะ AI ทำให้แบบเหมือนกับว่าผมไปอ่านเขาเออเป็นแฟนพี่เอแคร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอแคร์ว่ายังไงบ้างเขาก็ถ่ายรูปคู่กับเราดิ
ใช่ครับเขามาเหมือนถ่ายรูปครับเขาก็แบบน่ารักครับเขาก็ nice กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ เออไม่งั้นพี่ไอพี่ย้อนถามกลับไปตอนที่เล่นเป็น
ไอ้ศึก
character อะเราเอามันออกยังไงอะเพราะบางคนเขาจะเก็บกับมันจนเป็นถึงขั้นซึมเศร้าต้องปรึกษาจิตแพทย์สำหรับไอซ์
อ๋อ ของผมก็จะใช้เวลาอยู่กับแมวผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนที่ไปออกกองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบเฮ้ยเราต้อง ทำตามที่ตัวละครบอกเราให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเรื่องของการ ต้องไปต่อสู้กับคณินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้ผมแบบว่าผมก็ต้องมา ดูตัวเองว่าโอเคพอมาใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำตามสิ่งนั้นแล้วมันก็จะค่อยๆพฤติกรรมมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเองครับ
อืมจริงๆช่วงแรกๆมันมีปัญหาไหมกับการที่มันไม่ออก
เออไม่มีครับไม่มีครับก็มีผมว่ามันเป็นการรู้ตัวมากกว่าแต่ช่วงที่ทำงานตอนที่เข้ามาในวงการแรกๆเนี่ยอันเนี้ยจะมีรู้สึกว่าแบบมันติดแต่พอตอนเนี้ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามีสติรู้ตัวแล้วว่าเราต้องทำยังไง
ก็คือสามารถสวิตช์ได้สวิตช์ออก
ถ้าเกิดว่าสวิตช์ออกสวิตช์เข้าต้องใช้เวลาในการที่จะทำความเข้าใจตัวละครก่อนถึงจะเข้าได้
อืม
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 อืมกังวลไหมเรื่องต่อไปมันเพราะที่ผ่านมามันดังหมด
เออ
นะครับตอนนี้ผมมีพลังมากกว่าครับหมายถึงว่าก็มีพลังในการทำงานมาก
เนี่ย
อ๋อ energy อ่ะ
ขึ้นด้วยครับเหมือนกับ energy มากขึ้นเพราะหลังจากที่สงครามส่งด่วน on air ไป คนดูชื่นชอบกันเยอะมากรู้จักผมขึ้นเยอะมากแล้วก็ผมได้มีโอกาสไปชิงรางวัลที่ประเทศเกาหลีได้อะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหเรา เหมือนซีรีส์ของคนไทยเองอะครับก็สามารถที่จะไปชิงรางวัลระดับเอเชียได้เราก็รู้สึกว่าพอเรากลับมารู้สึกว่าเราอยากจะผลิต สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ร่วมมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ดีๆแล้วก็
อืม
อ่า
ส่งไปที่เมืองนอกได้อีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนนี้พลังในการแสดงรู้สึกว่าแบบอยากแสดง
อ่า ล้นเออ
อืม
ล้นมากอยากทำงานให้เต็มที่เต็มที่ไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
มันทำให้ปีหนึ่งรับกี่เรื่องเพิ่มมากขึ้นมาเพราะปกติไอซ์2 ปีมาครั้ง อย่างเงี้ยเออก็จะ
ครับผม มันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โอกาสด้วย
เออ เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปกติแล้วผมจะถ้าเวลามันเปลี่ยนลุคอะครับ
ใช้เวลาใช่ไหม
มันก็ใช้พอเราเปลี่ยนลุคไปปุ๊บเนี่ยอีกโปรเจกต์หนึ่งเข้ามาแต่ว่าตัวละครลุคมันไม่ตรง
ไม่
อ่
กัน
ตรงกัน
า
ก็เสียดายที่เสียดายโอกาสที่รับไม่ได้แต่ว่าเราก็อยากโฟกัสกับงานที่เราทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยกลาย
อ่า
อ่า
เป็นว่าปีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างที่ไป GOTT ที่เกาหลีก็บอกเป็นไงบ้าง
GOT ก็ดีมากเลยครับที่นู่นก็รางซีรีส์สงครามส่งด่วนเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลทั้งหมด5รางวัลก็เป็นซีรีส์ครีเอทีฟและเทคนิคยอดเยี่ยมครับผมแล้วก็จะมี รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมแล้วก็ผมแสดงนำชายยอดเยี่ยมก็เข้าชิงแล้วก็ไปเจอกับโหทางจีนทางเกาหลีใต้ทางประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบมาหลากหลายหลากหลายทวีปในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราผมรู้สึกภูมิใจนะครับตัวผมเองเนี่ยผมเคยไปทำงานที่เกาหลีในฐานะโมเดลเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปเป็นโมเดลเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ว่าเราแบบไปเป็นโมเดลที่เกาหลีได้ไหมเราก็ไปทำมาแล้วพอกลับมาแสดงเราได้ไปเข้าชิงรางวัลที่นู่นเหมือนว่าเฮ้ยเราก็เหมือนกับ loop ของเรามันก็ได้เห็นแล้วว่าการที่เราทำตั้งใจทำงานเนี่ยมันก็ส่งผลออกมา
สมมุติเราเขียน
ก็ รู้สึกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็เหมือนเราไปทำกับทีมงานทุกคนในเมืองไทยแล้วเหมือนทั้งซีรีส์ไปได้เนี่ยมันคือพลังของการทำงานของ
ทั้งทีม
เลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็พลังมากเลยครับ
อ่า
รอเรื่องใหม่นะ
รอเรื่องใหม่
ครับผมก็ตอนนี้ผมคิดว่าใน character ผมมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ผมได้ลองแสดงตอนนี้อย่างตอนนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์ที่คุยอยู่สองโปรเจกต์ครับก็รู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่อยากจะมีส่วนร่วมในการเล่าอยู่ก็ถ้ามีอะไรได้ท้าทายบ้างก็อยากจะแบบ ฝากให้รอติดตามกันนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ
อ่า ซึ่งเรื่องใหม่คือมาแล้วใช่ไหมมีไว้แล้ว
มีคุยกันแล้วครับมีคุยกันแล้วครับ2โปรเจกต์ครับผม
อ่า อ่าซึ่งเป็น character ที่เราไม่เคยเล่นมา
ก็ไม่เคยเลยครับแบบเป็นอีกทางทั้งสองเรื่องก็คือไม่เหมือนกันทั้งสองเรื่องเลยครับ
อ่า อ่า
ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับเรื่องราวนี้ครับ
โอเครอติดตามนะคร
โอเค ครับผมคัรับ
บครับขอบคุณครับ
พี่ไอซ์ insert
พี่ไอ้กล้องพี่หน่อยลูก